สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่า อ่า ฟุตบอลโลกนัดแรกพุทธทำนายไป สิบหก คู่นัดแรกถูก เจ็ด คู่นะครับตบมือให้น้องพุทธหน่อยครับ ต่อไปเราจะทำนายนัดที่สองกันนะครับว่า อ่า นัดที่สองอ่ะคู่แรกใครจะชนะนะครับ ระหว่างกาตาร์กับเซเนกัลหนูจะให้ใครชนะแพ้เสมอครับ
กาตาร์ครับ
กาตาร์ชนะแพ้เสมอครับ
ชนะครับ
อ่าฮะ ส่วนเนเธอร์แลนด์กับเอกวาดอร์ล่ะครับ
เอกวาดอร์ครับ
ส่วนเวลส์กับอิหร่านล่ะครับ ใครชนะใครแพ้ใครเสมอครับ
เสมอครับคุณไม่รู้นะ ว่าอาจจะเสมอครับ
ต่อไปนะครับ อังกฤษกับอเมริกาครับ
เสมอ
แล้วก็โปแลนด์กับซาอุดิอาระเบียล่ะครับ
เสมอ อืมเสมอ
ตูนิเซียกับออสเตรเลียล่ะครับ
ออสเตรเลียชนะครับ
ฝรั่งเศสกับเดนมาร์กล่ะครับ
ฝรั่งเศสชนะครับ
ต่อไปอาร์เจนตินากับเม็กซิโกล่ะครับ
อ่า อ่าเขาเรียกว่าอาร์เจนตินาครับ
อาร์เจนตินาชนะหรือแพ้ครับอ๋อ
ชนะชนะครับ
ชนะนะครับ แล้วก็เบลเยียมกับโมร็อกโกล่ะครับ
เสมอครับ
เสมอนะครับ แล้วก็โครเอเชียกับแคนาดาล่ะครับ
เสมอครับ
แล้วก็
โอ้แคนาดาชนะครับ
โอเคครับ แล้วก็ญี่ปุ่นกับคอสตาริกาล่ะครับ
ญี่ปุ่นชนะ
แล้วก็บราซิลกับสวิตเซอร์แลนด์ล่ะครับ
เสมอครับ
อืม นัดแรกบราซิลชนะไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต่อไป
บราซิลก็ชนะอีก
ครับผม สเปนกับเยอรมันล่ะครับ
อ่าเสมอ ครับ
แล้วก็แคเมอรูนกับเซอร์เบียล่ะครับ
เสมอครับ เสมอ
อืม
ห้านัดรวดเลยครับ
ครับ โอเคครับนะทำนายผลนัดที่สองอ่า ก็จบเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
หวังว่าจะถูกเกินห้าคู่นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย